หนุ่มสาวออฟฟิศควรดูเรื่องนี้ค่ะ หาเกินเล่นงี้จริงดิ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ porlyreview อีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวซีรีส์ที่เป็นการพลิกบทบาทครั้งสำคัญนะคะ ของพี่พัคแฮจินหรือที่เพื่อนๆคุ้นเคยก็คือซอมเบรุ่นพี่จากเรื่อง Cheese in the Trap นั่นเอง เรื่องราวจะสนุกสนานฮากรามค้างขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วแล้วก็ไปเต็มตัวชาร์จพลัง รับความฮากับซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้กันเลยค่ะ Kkondae Intern ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ บอกเล่าเรื่องราวความวุ่นวายของคู่หูคู่ฮาคู่บุญ คู่เวรคู่กรรม คู่กันนะคะ ของกายอนชานะคะ ชายหนุ่มผู้ซึ่งจบมหาวิทยาลัยมาอย่างแบบมาใหม่ๆสดๆร้อนๆมีความแบบว่าหนุ่มไฟแรงนะคะ แล้วก็ได้เข้าทำงานในบริษัทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือว่าเรียกง่ายๆว่ารามยอนนั่นเองนะคะบริษัทองค์รามยอนที่มีเจ้านายนะคะอย่างอีมันชิกนะคะ เป็นหัวหน้างานที่มีความเป็นแบบกลแดก็คือเป็นเหมือนมนุษย์ลุงมีความขี้จุกจิกขี้บ่น แอบใช้งานลูกน้องในการทำงานนะคะ และก็ด้วยระบบการทำงานของอีมันชิกเนี่ยแหละทำให้ยอนชานพระเอกของเรานั้น รู้สึก เจ็บปวดหัวใจลำบากหัวใจนะคะจนสุดท้ายเนี่ยตัดสินใจลาออกในที่สุดค่ะ แต่ว่า ห้า ปีให้หลังนะคะ หลังจากที่ยอนชานของเรานั้นได้เจ็บปวดหัวใจจากบริษัท และหัวหน้างานในอีมันชิกเนี่ยด้วยความมุ่งมานะ พยายามนะคะความขยันความอดทนเนี่ยก็ทำให้ยอนชานของเรานั้นก้าวสู่ตำแหน่งหัวหน้าแผนการตลาดบริษัทคู่แข่งของโอมรามยอนนั่นก็คือบริษัทจุนซูฟู้ดนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องราวในชีวิตของยอนชานก็น่าจะดูราบรื่นดีใช่ไหมคะ แต่ว่าจากที่เกริ่นไปตอนแรกว่ายอนชานกับอีมันชิกเนี่ยเขาเป็นคู่หูคู่บุญกันค่ะ และใช่ค่ะ ทั้งสองคนได้วนมาบรรจบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อบริษัทเดิมอย่างองค์รามยอนเนี่ยได้กระทำการดับฝันอีมันชิกผู้ซึ่งที่จะได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผอ.เนี่ยให้ไปเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยอยู่ที่โกดังสินค้านะคะ ซึ่งทำให้อีมันชิกเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันนะคะนำกุลจุนซูลูกชายบริษัทจุนซูฟู้ดผู้ซึ่งไม่มีอำนาจในบริษัท และไม่มีความสามารถในการบริหารเนี่ยผู้ซึ่งมีความไม่ชอบขี้หน้ายอนชานพระเอกของเรา ก็ได้พยายามนะคะที่จะขัดขวางการทำงานของยอนชาน เพราะว่ากลัวว่าพ่อเนี่ยจะยกบริษัทจุนซูฟู้ดเนี่ยให้กับยอนชาน ด้วยการติดต่ออีมันชิกค่ะ คุณลุงกลแดของเราหรือว่าหัวหน้าเก่าของยอนชานเนี่ยมาทำงานในตำแหน่งพนักงานฝึกหัดอาวุโส ซึ่งทำให้ยอนชานและอีมันชิกเนี่ยได้โคจรกลับมาพบเจอกันอีกครั้ง เรื่องราวความสนุกสนานอลหม่านจะเกิดขึ้นวุ่นวายขนาดไหน เพื่อนๆต้องตามไปดูด้วยนะคะ และเมื่อคู่แค้นอย่างยอนชานกับอีมันชิกได้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ มันมีความแบบสนุกสนานแบบฮามาก มีความเหมือนจะแก้แค้นกัน แต่ก็เหมือนช่วยเหลือกันคือมีแต่ฉากฮาๆอยากให้ทุกคนได้ไปดูค่ะ และนอกจากความแค้นระหว่างยอนชานกับอีมันชิกที่จะสร้างความฮาให้กับเราแล้วนะคะ ยังมีลูกน้องในแผนการตลาดนะคะที่มีความแบบว่าตัวจี๊ดจี๊ดทั้งนั้นสร้างสีสันให้กับเรื่องเป็นอย่างมากฮากำค้างแน่นอนอยากให้ทุกคนไปตามต่อกันด้วยค่ะ และสุดท้ายแล้วนะคะ ความแค้นระหว่างยอนชานกับอีมันชิกเนี่ยจะได้รับการแก้ไขไหมหรือว่าความแค้นจะทวีขึ้นเหมือนบะหมี่รามยอนเผ็ดนะคะที่แบบว่าทวีความรุนแรงความเผ็ดขึ้นเป็น สองสาม เท่า เรื่องราวจะจบลงอย่างไรอยากให้ทุกคนไปตามต่อกันใน Kkondae Intern นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กด subscribe ให้กับ Porly Review ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย